Today I got like juicy I ได l อกรายอะจูซ chicken wing, chicken drumstick. ได้ปีกไก่หมูสามชั้นหวานหมูหวานนะคะแต่ว ok. ่ามันหมูบ ah ah, ่พาะก็เลยใส่ไก่ปีกไก่ไปนี้ยปีกไก่หนองไก่ไปนี้ยกินเลยแล้วก็ได้ข้าวต้มแม่ไม้คุณนายเอามาหายจากของฝากจากนนทบุรีแสบเรากินเอาให้ชิมดูอดิสวรรณมาดามเดนเน่บอกกีฟอร์มีฟอร์มนนทบุรี กิไรส์ส e รี sticky r i c e w i t ้ c o c o าแอ and บ a นา n a ก็คือเป็นข้าวต้มที่เ <museums> พิ <to mus i> ่นข้าวต้มนี่บ้ิ่าเลยค้าหอมหอมม่หอมอะไรนะหอมมะพร้าวหอมกะทิมะพร้าวเดี๋ยวเสรนี่กินอันนี้ถ้าได้กินพรอนิซิมแล้วเตินแฮม o ีมัตจูดเติมแฮมชิคเคนเติมซีกุต e มัตจูดไอเคนเก m นลี้ยบเลี้ยบองนะดูอิว้าวสดมันอร่อยมากเลยลูกอร่อยมากเพราะว่าเขาใส่กะทิหอมมากนะคะจะเป็นใส่ถั่วด้วยไอพูดบีนแบล็กบีนโคคอนาตสติกเร์ไรบานาน่าอ่ะค่ะ ่ิเลยโอ้ you can use finger on h i e finger อะ chicken finger the chicken huh like this chicken you can u s your finger t h e chicken นะาทานพ้ชิน่อร่อยไหมลูกเ้ยยาค่ะเพราะว่าพิ้กินข้าวเหนียวมะเาเนี่ยกินมกมกปลามกปลาดุอเอาอันนี้อันนี้ like t พราย布拉เธอรีพรนดดต้าเด็ดเนี่ยพี่สมิน่องท้ายว่าหายค่ะกลัำเพิ่นปลูกเองเพิ่นปลูกพักผิเองพอวันน่องขึ้นมาปลูกคือกันราคากรเพร์พอปลูกไห่พอกินพู้สาไดแแ็งแรงเดี๋ยวร้อ อร่อยไหมลูกกินเลยกินนี่ก่อ,ตตอนชิมจะข้ามสองข้านหมูหวานดิวันด r รยูสไฟกาอ่ากระลิบเผาเมสแมสเออกรลิบเผาแวน่้อ uh, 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 คาลนเดอร์รูบแมสลู้ล่ e เยรืย่าฟรอันเก๋อีอพูดอูน่าฟลาว Oh yeah. I put in water and flour and add some salt. Flour or mm. flour? Bam, look, bam. Flour. Mm-hmm. Flour. Yeah. Mm. Could eat too much further eh? then? I'm trying not to not trying not to. Of my sauce, eh? There you go guys, look at that. Mm -hmm. Wow. How you have time with This is yummy. Mmm. Mm. Really sticky, gooey sauce as well. Mm. And sweet, isn't it? Mm-hmm. Ừ. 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 Can you keep any bun bun? Ah, cucumber, darling. mm -hmm. Yeah, my boy. Nice, nice. Nice, nice. Nice,

Tingkat 3, 3.5. Wan beli porker Oh yes, please. Have to not get so much juice What? Because it's for the. So much eat, so much so,

nó bị say yeah yeah yeah, mm -hmm. I want to drink you, đó là duy nhất đấy, à, nè, Không được không? cứ ăn, cứ ăn cái này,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  cái Ừ Ừ này, cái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  này, hôm yeah. Today, the big Buddha day today. I don't know. I went that. to the temple. I don't know that, that day. On the morning before. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ Ít phở lăng lại like, you bị lái gì Ừ, ừ Ừ Ê, mẹ đi bạc ở mua quán gì đã khăn Xem dù đợi how to cook it ở Can I use my hand with the yeah. chicken? do mm, your finger. Can, can I put away when... I Can do like this my so I Can do like this and น่ะคุณ้อมน่ั้ชม่ะคมค่ะ่ะคุมหะคุ้ค่ะคุณ้มค่ะคู้ม่ะ้ค่ะคล้ค่ะคุิผู้ชม่้ชมเู่้ชมค้าค่ะค้มค้มู่หมคู้ชมค่ยคุูู้ชมคคูม่ะมะู้มค่ะุด้มค่ะค้มค่ะคมั่ะะขึ้น YouTube เลยค่ะห mm. น่ะคงค่ะื so said eh? <Yeah. S 1> was somewhere you video you over for to on video to yeah you us a eating and came eat bit different the then the then went eh? where were we again um hum back มึดเป็น hmm. ม mm ืดมึดสะบางโทรศัพท์ตอนนี้เราต่างกลองไังไงผู้คะเนี่แล้วเสร็จกล่องแล้วยังไงมันเป็นมือมืนบอกขึ้ก อืออือไปฮะตอนสี่ะอันนี้คุณนายวาอะไรริบห่าบานที่ั้นเนี่ยผถ่าเป็นเหตุนีท่ากีน้เนาะพูดถึงคุณยายซื้อคุณยายทังบ้านเรานัซื้อมาจากนนทบุรนานไม่ค่ นานเอาที่คุณยายเป็นงเทพไหมจำได้ไหมเมนูไหนตอนเดลิกเนื้อมือเนียนน่ยดูนเนี่ยให้กินเมนูพวกเนื้อๆเนี่ยกินได้เบ่หลายค่ะเพราะว่ามันจอยอย่า เป็นเหมือนค้นอาหารหย่อยย่ายแต่ไหนแต่ไดใน,ในแล้วยิีงมากไม่เป็นโรคก,ก,กระเพาะกรดละยอ่อนนะเมนูเนี่ยกินใดแต่ว่ากินได,นไดบ่หลายหย่อยางากเด,ดี๋ยวผู้ใดอยากได้สูตรอาหารสูตรอาหารอะไรสำหรับคนกดเป็นกรดละยอล่อนละกินได้ใดไดบ่ไดกระบอกบาาขอึ้นแต่ใดค่ะเดี๋ยวเสียเท็ดออกมา,ดดาผู้ใดยันก็หาย อันนี้ก็คนที่เป็นกันคนละยนอัดซีกินบ่ได้เพราะมีมีกระเทียมหลายกระเทียมมันเห็นใอโกดแกนสหลายแล้วก็มันมีซอสหลายค่ะพยายามเน่นกินคลีนดีกว่าคนที่เป็นเป็นกดละยอนเป็นกระเพาะเดี๋ยวจะไปละค่ะได้เจอคลิปต่อไปแย้เลยอันนี้บิน<ะ>เซบปไปดูสัตว์กนเนี่ยไมนานะบ้านเจ้าหน้า